ในขณะที่หลายประเทศอย่างนิ่ง เกาหลีใต้เลือกข้างอย่างชัดเจน สำนักข่าว News One ระบุตรงกัน กองทัพไทยเหนือกว่า และมีสิทธิ์ป้องกันตนเองโดยชอบธรรม นี่ไม่ใช่แค่เรื่องวันนี้ แต่คือมิตรภาพตั้งแต่สงครามเกาหลี และความเดือดร่วมกันต่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชา เหตุผลที่ทำให้ชาวเกาหลีใต้สะใจกับการขยับของไทยครั้งนี้
สวัสดีครับ วันนี้เรามีประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่เอ่อน่าสนใจมากเรื่องหนึ่งมาเจาะลึกกัน
ค่ะ เป็นเรื่องที่เหมือนจะใกล้ตัว แต่ก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ซับซ้อนมาก
ใช่เลยครับ เราจะมาดูกันว่าทำไมอยู่ๆสื่อกับชาวเน็ตเกาหลีใต้ถึงออกมาเชียร์ประเทศไทยแบบโอ้โหสุดตัวเลย ในประเด็นความขัดแย้งกับกัมพูชาทำไมเสียงเชียร์มันถึงดังขนาดนี้ มันมีรากมาจากไหนกันแน่ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ แกะรอยกันไปทีละประเด็นเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วมันน่าสนใจตรงที่มันไม่ได้มาแบบลอยๆนะคะ แต่มันมาเป็นแพ็กเกจเลยตั้งแต่สื่อหลักไปจนถึงคอมเมนต์ของคนทั่วไปเลย
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลย จุดแรกที่ผมว่าน่าสนใจมากในแหล่งข้อมูลของเราก็คือ เรื่องนี้มันไม่ได้เริ่มจากดราม่าในโซเชียล
ค่ะ ไม่ใช่เลย
แต่เปิดประเด็นโดยสื่อหลักของเกาหลีใต้อย่าง News One เลย ซึ่งเขาไม่ได้แค่รายงานข่าวธรรมดานะครับ
ไม่เลยค่ะ เขาลงรายละเอียดแบบชัดเจนมากชนิดที่ว่าต้องไม่ต้องตีความเพิ่มเลย
ยังไงเหรอครับ
คือสิ่งที่ News One ทำเนี่ยเหมือนการวางมวยให้คนดูเห็นภาพเลยค่ะ เขาเปรียบเทียบแสนยานุภาพทางทหารกันแบบหมัดต่อหมัด
อ๋อ
ในรายงานเนี่ยเขาบอกเลยว่ากองทัพไทยมีทั้งเครื่องบิน F-16 Gripen แล้วก็มีรถถัง วี ที โฟร์ ที่ทันสมัย
ครับผม
แต่พอพูดถึงฝั่งกัมพูชา เขาใช้คำที่แรงมากนะคะ เขาใช้คำว่า Zero Air Force
โอ้โห Zero Air Force นี่คือกองทัพอากาศเป็นศูนย์เลยเหรอครับ มันขนาดนั้นเลยเหรอ
คือในเชิงเปรียบเทียบแล้วมันมันทำให้เห็นภาพชัดมากค่ะ ในความเป็นจริงอาจจะมีเครื่องบินอยู่บ้าง แต่ในแง่ประสิทธิภาพการรบสมัยใหม่เนี่ย ถือว่าเทียบกันไม่ได้เลย
อืม
แหล่งข้อมูลบอกว่าอาวุธที่พอจะใช้ได้ก็มีแค่จรวดรุ่นเก่าอย่าง บี เอ็น ยี่สิบเอ็ด ที่เอ่อขาดความแม่นยำมาก
เข้าใจแล้วครับ คือการใช้คำแบบนี้มันเป็นการส่งสารไปถึงคนอ่านเลยว่า เกมนี้ผลจะเป็นยังไง
ใช่เลยค่ะ แต่ประเด็นมันไม่ได้หยุดแค่นั้นนะคะ
ครับ
มันมีอะไรมากกว่าแค่การเทียบอาวุธ นี่คือหัวใจสำคัญเลย การเปรียบเทียบอาวุธเป็นแค่ฉากเปิด สิ่งที่นิวซีวันทำต่อคือการสร้าง เขาเรียกว่าความชอบธรรมของไทย
ความชอบธรรม
ใช่ค่ะ เขาอ้างอิงลำดับเหตุการณ์ว่า ปฏิบัติการของไทยเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่หมู่บ้านพลเรือนของเรา ถูกโจมตีด้วยจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาก่อน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการตอบโต้ของไทยเลยถูกนำเสนอในฐานะการปกป้องพลเรือน ไม่ใช่การรุกราน
เข้าใจเลยครับ มันคือการเปลี่ยนภาพจากประเทศใหญ่รังแกประเทศเล็ก ให้กลายเป็น
กลายเป็นประเทศที่ถูกโจมตีก่อน เลยต้องลุกขึ้นมาป้องกันตัวเอง
ซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่คนทั่วโลกเข้าใจและยอมรับได้ง่ายกว่าเยอะมาก
ใช่ค่ะ มันเป็นการวางกรอบเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่ต้นเลย ซึ่งพอสื่อใหญ่อย่าง News One เล่นข่าวแบบนี้ มันก็เหมือนเป็นการแก้ต่างให้ไทยในเวทีโลกไปในตัว
น่าสนใจมากครับ แต่ที่ผมว่าน่าทึ่งกว่าคือพอไปดูในคอมเมนต์จริง ๆ ที่แหล่งข้อมูลของเรารวบรวมมา มันมีคำหนึ่งโผล่มาเต็มไปหมดเลยครับ
คำว่าพยัคฆ์น้อยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ พยัคฆ์น้อย คำนี้มันมาจากไหนครับ ฟังดูมีเรื่องราวเบื้องหลังซ่อนอยู่เยอะเลย
มีเรื่องราวที่ลึกซึ้งและสำคัญกับคนเกาหลีมากค่ะ คำว่าพยัคฆ์น้อยหรือ Little Tigers เนี่ย คือสมญานามที่ทหารพันธมิตรใช้เรียกทหารไทยที่ไปร่วมรบในสงครามเกาหลี
อ๋อ ในสงครามเกาหลี
ใช่ค่ะ เป็นชื่อที่เรียกด้วยความเคารพและยกย่องในความกล้าหาญ โดยเฉพาะการรบที่สมรภูมิเขาพ็อกช็อปหรือ Pork Chop Hill ที่ดุเดือดมาก
เดี๋ยวสิครับ แต่นั่นมันเรื่องเมื่อ เจ็ดสิบ กว่าปีก่อนเลยนะ คนรุ่นใหม่ในเกาหลีเขายังอินกับเรื่องนี้กันอยู่จริงเหรอครับ
ๆ เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และคำตอบก็คือ ใช่ค่ะ พวกเขายังอินอยู่
โห ไม่น่าเชื่อ
เพราะวีรกรรมของทหารไทยมันไม่ได้ถูกลืมไปตามกาลเวลา แต่มันถูกทำให้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ชาติของเขาไปแล้วค่ะ
ขนาดนั้นเลย
ค่ะ มันถูกบันทึกไว้ในแบบเรียน มีอนุสาวรีย์เชิดชูเกียรติทหารไทยตั้งอยู่ในเกาหลีใต้เลย คนรุ่นปู่ย่าก็จะเล่าให้ลูกหลานฟังว่า ถ้าไม่มีทหารจากหลายชาติ รวมถึงพยัคฆ์น้อยจากไทยในวันนั้น ก็อาจจะไม่มีเกาหลีใต้อย่างทุกวันนี้
โอ้โห ฟังแล้วขนลุกเลยครับ แสดงว่ามันไม่ใช่แค่ความทรงจำ แต่มันเป็นเหมือนบุญคุณที่ต้องทดแทน
ใช่เลยค่ะ ในแหล่งข้อมูลใช้คำที่ทรงพลังมาก คือคำว่าหนี้เลือดหรือ blood debt
หนี้เลือด
มันเป็นความรู้สึกผูกพันที่ลึกซึ้งว่า คนไทยเคยสละเลือดเนื้อเพื่อปกป้องแผ่นดินของพวกเขามาก่อน ดังนั้นเมื่อไทยต้องการกำลังใจ พวกเขาจึงรู้สึกว่านี่คือหน้าที่ที่ต้องตอบแทน
มันเลยไม่แปลกที่เราจะเห็นคอมเมนต์ทำนองว่า ประเทศไทยคือพี่น้องร่วมสายเลือด
ถูกต้องค่ะ หรือถึงเวลาที่เราต้องยืนเคียงข้างเพื่อนที่เคยช่วยเราแล้ว มันเป็นความรู้สึกที่ส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่นจริง
ไม่คิดว่าประวัติศาสตร์จะมีผลต่อความรู้สึกของผู้คนในยุคนี้ได้มากขนาดนี้ แต่ในแหล่งข้อมูลของเราก็ชี้ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องดีๆในอดีตอย่างเดียวนะครับ
ๆ ใช่ค่ะ มันมีอีกเหตุผลหนึ่งที่ร่วมสมัยกว่า แล้วก็ค่อนข้าง dark กว่าเยอะ
เป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาเหรอครับ
เหมือนน้ำมันที่ราดลงบนกองไฟเลยค่ะ นั่นคือภาพลักษณ์ของกัมพูชาในสายตาคนเกาหลีใต้ปัจจุบัน ที่ถูกผูกติดกับเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์และขบวนการค้ามนุษย์
อ๋อ เรื่องนี้ผมเคยได้ยินมาบ้าง แต่ไม่คิดว่ามันจะรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
รุนแรงมากค่ะ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มีข่าวใหญ่ในเกาหลีตลอดว่า มีคนของเขาถูกหลอกไปทำงานในกัมพูชา
ครับ
ถูกยึดพาสปอร์ต บังคับให้โทรไปหลอกคนชาติเดียวกันเอง ถ้าทำยอดไม่ได้ก็จะถูกทำร้ายร่างกาย หรือถึงขั้นขายต่อไปให้แก๊งอื่น
โอ้โห ฟังดูน่ากลัวมาก
มันสร้างบาดแผลและความโกรธแค้นให้สังคมเกาหลีอย่างมหาศาลเลยค่ะ
แล้วทางการของเขาจัดการเรื่องนี้ยังไงครับ
จุดนี้สำคัญมากค่ะ เพราะปัญหามันรุนแรงจนรัฐบาลเกาหลีใต้เอ่อหมดความอดทน ถึงขั้นต้องส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ พร้อมกับทีมตำรวจชุดพิเศษ บินตรงไปกัมพูชาเลยค่ะ
ไปทำอะไรครับ
ไปปฏิบัติการช่วยเหลือคนของตัวเองออกมาโดยตรงเลยค่ะ การกระทำแบบนี้ในเวทีระหว่างประเทศถือเป็นเรื่องใหญ่มากนะคะ มันสะท้อนให้เห็นถึงความไม่ไว้วางใจต่อทางการกัมพูชาอย่างสิ้นเชิง
โอเค ภาพเริ่มชัดขึ้นแล้ว พอรัฐบาลตัวเองต้องลงไปลุยเองแบบนั้น มันก็ยิ่งตอกย้ำภาพจำแย่ๆเข้าไปอีก
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้พอมันมาเชื่อมกับเรื่องที่ไทยปฏิบัติการทางทหาร
ครับ มันเชื่อมกันยังไง
พอมีข่าวว่ากองทัพไทยใช้ F-16 โจมตีเป้าหมายตามแนวชายแดน ซึ่งแหล่งข่าวบอกว่าเป้าหมายคือคาสิโนออนไลน์ หรือศูนย์บัญชาการของกลุ่มอิทธิพลมืดพวกเนี้ย
ครับ
ปฏิกิริยาของชาวเน็ตเกาหลีคือ ความสะใจค่ะ
สะใจไม่ใช่แค่สนับสนุนแต่คือสะใจเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือความรู้สึกสะใจล้วนๆ พวกเขามองว่าไทยกำลังทำในสิ่งที่รัฐบาลของเขาทำไม่ได้ กำลังผดุงความยุติธรรม และล้างแค้นให้กับเหยื่อชาวเกาหลี
อ๋อ
ในแหล่งข้อมูลมีคอมเมนต์หนึ่งที่สรุปความรู้สึกนี้ได้ดีมาก เขาเขียนว่าถล่มรังโจรเพื่อพวกเราด้วยนะ
โห
มันคือความรู้สึกร่วมว่าไทยกำลังช่วยกำจัดปีศาจที่ทำร้ายคนของพวกเขาอยู่ ภาพลักษณ์ของไทยเลยกลายเป็นเหมือนมือปราบไปเลยค่ะ
เหมือนในหนังเลยนะครับ ที่มีฮีโร่จากที่อื่นเข้ามาจัดการเหล่าร้ายให้
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วภาพจำด้านลบนี้มันถูกผลิตซ้ำผ่านสื่อบันเทิงของเกาหลีใต้อยู่ตลอด มีหนังมีซีรีส์หลายเรื่องที่สร้างจากเรื่องจริงเกี่ยวกับการถูกหลอกไปทำงานแถบนี้ ซึ่งภาพจำด้านร้ายมันก็ไปตกอยู่ที่กัมพูชาอย่างหนัก
พอคนเกาหลีเห็นข่าวการโจมตีของไทย มันเลยเหมือนฉากไคลแม็กซ์ในหนังที่เขารอคอย
ใช่เลยค่ะ
โอเคครับ เราเห็นภาพชัดแล้วว่ามีทั้งเรื่องบุญคุณในอดีตกับศัตรูร่วมในปัจจุบัน แต่ผมสงสัยว่าความรู้สึกพวกนี้มันส่งผลอะไรที่จับต้องได้ในโลกแห่งความเป็นจริงออกมาบ้างไหมครับ
ส่งผลกระทบที่เป็นรูปธรรมมาก ๆ เลยค่ะ อย่างน้อยใน สอง มิติใหญ่ ๆ ที่แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็น
ครับ
มิติแรกคือเรื่องการท่องเที่ยวและความปลอดภัยค่ะ แต่ละปีมาเที่ยวไทยเป็นล้านๆคน บางคนมาตีกอล์ฟหนีหนาวเป็นเดือนๆ เขามองว่าประเทศไทยคือบ้านหลังที่สองเป็นที่ที่ปลอดภัย
ในขณะที่ภาพลักษณ์ของประเทศเพื่อนบ้านกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ปกติถ้ามีข่าวสู้รบกันนักท่องเที่ยวน่าจะกลัวใช่ไหมเหรอ
แต่ในกรณีนี้ไม่ค่ะ พวกเขามองว่ามันคือการทำความสะอาดบ้าน
ทำความสะอาดบ้าน
ใช่ค่ะ เพื่อให้พวกเขาได้มาเที่ยวอย่างสบายใจและปลอดภัยยิ่งขึ้น การกระทำของไทยเลยยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์ว่าไทยคือ safe zone ที่น่าเที่ยวที่สุดในภูมิภาคนี้
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ เหมือนไทยทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ความปลอดภัยในภูมิภาคไปโดยปริยาย แล้วมิติที่สองล่ะครับ
มิติที่ สอง ที่สำคัญไม่แพ้กันคือเรื่องพันธมิตรทางทหารและเทคโนโลยีค่ะ เราต้องไม่ลืมว่าเกาหลีใต้คือมหาอำนาจด้านเทคโนโลยีการทหารระดับโลก
ครับ
การที่เขายอมขายอาวุธที่ทันสมัยให้ประเทศไหน มันไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจ แต่มันคือการแสดงออกถึงความไว้วางใจและความเป็นพันธมิตรที่ลึกซึ้ง เมื่อชาวเกาหลีเห็นว่าอาวุธที่ประเทศเขาผลิต ถูกนำไปใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพโดยกองทัพไทย เพื่อปกป้องอธิปไตยและกวาดล้างอาชญากรรม มันคือการพิสูจน์คุณภาพสินค้าของพวกเขาในสถานการณ์จริง
อ๋อ
และมันยังเป็นการยืนยันกับคนในชาติของเขาด้วยว่า รัฐบาลเลือกคบค้ากับพันธมิตรไม่ผิดคน ไทยเป็นเพื่อนที่ไว้ใจได้ มันเป็นความภาคภูมิใจร่วมกันค่ะ
ถ้าเราลองเชื่อมโยงจุดทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน ตั้งแต่การวางกรอบของสื่อ ความผูกพันในประวัติศาสตร์ ไปจนถึงผลประโยชน์ที่เป็นรูปธรรม สิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่มันคือพลังของซอฟต์พาวเวอร์ในยุคสงครามข่าวสารที่ทรงพลังมากเลยนะครับ
ทรงพลังอย่างมหาศาลเลยค่ะ ในยุคที่ใครๆก็พูดถึงการใช้ ไอ โอ หรือบอทเพื่อปั่นกระแส สิ่งที่เกิดขึ้นกับไทยในกรณีนี้มันแสดงให้เห็นว่าการสนับสนุนที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ
จากคนจริง
ใช่ค่ะ จากคนจริง ๆ ที่มีความผูกพันทางประวัติศาสตร์ และประสบการณ์ร่วมในปัจจุบันมันมีน้ำหนักและน่าเชื่อถือกว่าการใช้บอทเป็นล้านๆตัวเสียอีก
ๆ เสียงจากเกาหลีใต้ไม่ใช่เสียงที่ถูกจ้างมา แต่เป็นเสียงที่มาจากใจจริง
ซึ่งมันดังกว่าและไปได้ไกลกว่ามากค่ะ
ๆ มันเหมือนกับการสร้างเรื่องเล่าหรือ narrative ที่แข็งแกร่งมากๆขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มันช่วยกำหนดกรอบของความขัดแย้งนี้ในสายตาชาวโลกไปเลยว่านี่ไม่ใช่สงครามแย่งชิงดินแดน แต่เป็นการต่อสู้ระหว่าง
ตำรวจกับผู้ร้าย
ใช่เลยค่ะ ระหว่างตำรวจคือประเทศไทย กับผู้ร้ายคือระบอบมาเฟียและกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติ มันเป็นการต่อสู้ของฝ่ายธรรมะกับฝ่ายอธรรม ซึ่งทำให้การกระทำของไทยได้รับความชอบธรรมและการสนับสนุนได้ง่ายขึ้นมาก
สุดยอดเลยครับ พอฟังแบบนี้แล้วจะเห็นเลยว่าเสียงเชียร์จากเกาหลีใต้มันไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ผิวเผิน แต่มันเกิดจากการถักทอของปัจจัยหลายอย่างที่ซับซ้อนจริง
ค่ะ ทั้งบุญคุณจากสงคราม ความโกรธแค้นร่วมกันต่อปัญหาอาชญากรรม และผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ที่จับต้องได้
เป็นมิตรภาพที่มีรากฐานลึกซึ้งกว่าที่หลายคนเคยคิดไว้จริง ๆ ครับ
ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับหัวข้อข่าวในวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังจนจบคลิป แล้วพบกับพวกเราใหม่ในหัวข้อข่าวถัดไปกับช่องนาทีรู้ข่าวสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ